สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับพาลูกๆไปเที่ยวญี่ปุ่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีน้องน้ำตาลนะครับก็ไปนำน้องโกกิก็ไปนำพี่น้องนะครับ แล้วก็มีน้องนัตตี้นะครับ ทุกท่านครับ ก็ไปนำครับพี่น้องนะครับ หลังจากไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็เดินชมบรรยากาศรอบเมืองนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็มีอยู่รูปรูปหนึ่งครับพี่น้องนะครับน้องน้ำตาลนะครับ ก็ใส่หน้ากากครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ถ่ายคู่กับบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็มีเข็นรถของหลานเนี่ยอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องนะครับ จังรูปภาพที่เห็นเนี่ยพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ชื่นชมนะครับ เพิ่นก็บอกว่าสวยงามมาก ดูแล้วอบอุ่นอ่าน้องๆน่ารักพาลูกไปเที่ยวนะครับ พี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมนะครับ แต่ว่ามีบางคนครับพี่น้องนะครับ บางกลุ่มบางคอมเมนต์นะครับ ที่ไม่หวังดีนะครับใช้คำว่าบ่หวังดีบ่พึงประสงค์ก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับก็มาแซะแบบซี่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับ ก็บอกว่าพาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นทำไมปิดหน้ากากจ๊ะกลัวเขาเห็นหรอนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าน่าจะไม่ใช่น้องน้ำตาลนะคะ สายตาไม่ใช่ อยากรู้กับเขาอีกเรานะครับ พี่น้องนะครับ ก็คือบอกว่าน้องน้ำตาลเนี่ยเป็นแฟนบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีการยืนยันพร้อมว่าไม่น่าใช่น้องน้ำตาล เพราะสายตาไม่ใช่สันพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับน้องน้ำตาลโตเป็นๆครับพี่น้องนะครับ ไปกับบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็เข็นรถเข็นให้หลานครับพี่น้องนะครับถ่ายรูปกับบอสบิ๊กนะครับ FC ท่านนี้ไม่รู้มาจากไหนครับพี่น้องนะครับ ไม่รู้จริงๆนะครับ หรือว่าแกล้งไม่รู้นะครับ หรือว่าอยากจะแซะเฉยๆครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ หลังจากคอมเมนต์ไปแบบซี่นะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC โตเกียวมิวสิกก็นั่งรถทัวร์ไปหลายสิบคันครับพี่น้องนะครับ ฟาดลงเต็มๆนะครับ บอกว่าท่านนี้ก็สวนกับฟาดกลับบอกว่าโอ้ยยังมีคนปึกปานนี้ก็มีตีนะครับ พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ปึกคักปึกแน่ น้องน้ำตาลชัดๆโตเป็นๆก็ยังว่าบ่แม่นอยู่ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเมื่อไหร่ FC ฝั่งนั้นจะฉลาดสักทีนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าป๊าดข่อยก็บ่คิดว่าสิมีคนปึกคักปึกแน่บ่รู้แถมมาแซะอีกต่างหากนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่านี่เขาไม่รู้จริงๆ หรือเขาแค่แกล้งแซะนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่รู้ก็แค่พิมพ์ถาม อย่าแซะแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับก็ถ้าคนหวังดีนะครับ ถ้าประสงค์ดีก็แค่ถามว่าอันนั้นใช่น้องน้ำตาลไหมหรือว่าเป็นแฟนบอสบิ๊กหรือเปล่านะครับ ถ้าคนที่บ่ได้ติดตามเพิ่นก็อาจสิบ่รู้นะครับพี่น้องนะครับ ส่วนมากถ้าบ่รู้ก็แค่สอบถามว่าใช่น้องน้ำตาลหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่นี่บอกว่าพาแฟนไปเที่ยวญี่ปุ่นทำไมปิดหน้ากากล่ะจ๊ะนะครับ กลัวเขาเห็นหรอซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือแซะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องโดนทัวร์ลงไปเรียบร้อยครับทุกท่านครับ เอ้าเกิดหยังขึ้นครับทุกท่านครับก็ยังมีคนอ่าเห็นน้องน้ำตาลเนี่ยเป็นแฟนบอสบิ๊กอยู่ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับเกิดหยังขึ้นครับหนุ่มอ๋องเนี่ยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านเห็นแล้วมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ